อ่ะพูดเรื่องความฝันก่อนครับทุกคนนะความฝันนะครับนะผมจดไว้ดีกว่าเพราะว่าผมเป็นคนขี้ลืมช่วงนี้ความฝัน ผมฝันอย่างนี้นะครับผมฝันว่าผมเห็นงูจงอางตัวใหญ่มากฟังฝันผมนะแล้วก็จำดีๆแชร์ด้วยใครยังไม่แชร์นะ เห็นงูจงอางตัวใหญ่เลย ในฝัน แล้วไปที่บ้านหลังเก่า ไปที่บ้านหลังเก่า ฝันแรกคือไปที่บ้านหลังเก่าหลังเก่า ไปที่บ้านหลังเก่านะครับในความฝัน ไปที่บ้านหลังเก่าหลังนี้อาศัยอยู่ตั้งแต่พ่อยังอยู่พ่อเสียชีวิตที่บ้านหลังนั้นครับ ท่านอาจารย์แหม่มเจ้าของสำนักตัวจริงนี่เสียชีวิตที่บ้านหลังนั้นแล้วปู่ใหญ่ก็อยู่ที่บ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้นจะมีโพนปวกอยู่กลางบ้าน บ้านหลังนั้นจะมีโพนปวกอยู่กลางบ้าน นะครับบ้านเลขที่หลังนั้นคือคือหนึ่งสามเจ็ดทุกคน อ่า บ้านเลขที่หลังนั้นคือหนึ่งสามเจ็ดทุกคน ทุกคนอ่าฟังนะ อาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันในช่วงนี้เห็นแต่เพจปลอมขึ้นนะครับบ้านเลขที่หลังนั้นก็คือหนึ่งสามเจ็ดทีเนี้ยผมฝันในฝันเนี่ยผมเห็นงูจงอางตัวบักใหญ่เลยพี่น้องตัวใหญ่มาก มันเลื้อยตอนแรกมันอยู่ข้างผมแล้วผมตกใจเลื้อยผ่านหน้าผมไปตัวใหญ่แบบ ใหญ่อะใหญ่เลย ถ้าเห็นงูใหญ่เนี่ย โอ้ขนลุกโอ้โอ้ขนลุกครับ เห็นว่าขนลุก ขนลุกถ้าเห็นงูใหญ่นี่ งูเล็กก็คือเจ็ด งูใหญ่ก็คือเก้า ฉะนั้น งูใหญ่ก็คือเก้าครับ อืม งูใหญ่คือเก้า แต่ในฝันงูยกหางวิ่งได้ปกติงูมีพิษนี่มันจะเลื้อยช้าถูกต้องไหมขอบคุณแทนชาวบ้านหนองคายยินดีครับผมเนาะ มันจะเลื้อยช้าถูกต้องบ่แต่ว่า มันยกหางมันก็เลยทำให้มันอ่ะ เลื้อยไวระวังมิจฉาชีพนะครับนี่มาเม้นเต็มเลยนะครับมันก็เลยยกหางเลื้อยไวยกหาง ยกหางเลื้อยไว เลื้อยไวเลยโชคใหญ่มาหา นะครับไปที่กกบักซีดาคือเก่า ข้างกำแพงผมผมจำได้เลยเพราะว่าผมอยู่ที่นั่น ตั้งแต่เด็กอะเนาะ ไปมองกกบักซีดาคนมาบักหลายเลยคนในฝันนี่บักเยอะทีเนี้ย งูยกหาง งูใหญ่ก็คือเก้าทีนี้ก็หมายถึงว่าเก้านี่มันยกหาง เก้านี่มันยกหางครับพี่น้อง เก้ายกหางมันสิเป็นยังไงเก้ายกหาง มันสิบ่เป็นหกบ่ เก้ายกหางงูมันยกหางในฝันนี่งูใหญ่ยกหาง มันจังแลนได้ วิ่งได้งูไห่งูใหญ่มันยกหางมันถึงวิ่งได้ วิ่งได้คำว่าวิ่งได้ อ๋อ งูใหญ่ยกหางครับเพราะนี่เลขเก้า พอมันยกหางขึ้นมันยกหางขึ้นนี่ใช่ไหมเก้า นี่เก้าใช่ไหมนี่เก้าเนาะ พอมันยกหางขึ้น เป็นอะไรเป็นอะไรทีนี้ เป็นยังบ่นี่ เป็นยังบะนี่ เป็นหกเหรอพี่น้อง แม่นบ่ มันยกหางขึ้นก็เป็นหกโอ้โหห้าพันกว่าคนสวัสดีครับมันยกหางขึ้นก็เป็นหกเนี่ยงูใหญ่เก้าใช่ไหมยกหางขึ้นบะนี่ เป็นหก เป็นหกเลยงูใหญ่ยกหางขึ้นอยู่บ้านหลังเก่า บ้านหลังเก่านี่หนึ่งสามเจ็ดอืมเด็กงวดก้อนออกยังพี่น้องมันออกอย่างห้าพันกว่าคนเดี๋ยวผมปิดใบแดงก่อน ไม่รู้ว่ามันจะแบนผมอีกไหมถ้ามันแบนอีกเนี่ยโอ้โหแย่เลยนะทุกคน จะไม่เหลือเพจแล้วนะ อ่ะนะครับ แคปนะ ใบแดงไปซื้อ lottery นะครับซื้อ lottery เท่านั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเค lottery เด้อ อ่ะแคปไม่ทันเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่โชว์นานไม่ได้กวนบล็อกครับมัน มันคืออย่างครับ ไอ เอฟ เนี่ยเดี๋ยวผมเบิ่งใน YouTube น้ำหนักผมขึ้นผมโทรมมากเลยช่วงนี้ผมไม่ได้ดูแลตัวเองเลยนะครับทุกคนเห็นไหมผมไปแต่งาน แบบเหนื่อยนี่ลืมตัดผมว่าจะตัดผมไปช่วยน้ำท่วมผมยาวอีก นะ ทุก นะ ผมไปซื้อ lottery แล้ว นี่ผมไปหา lottery ได้มาใบหนึ่ง นับหนึ่งถึงสิบก่อนนะครับมันต้องรีบเอาออกหนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวเสร็จแล้วเราสวดมนต์กันเนาะจะได้มีโชคกัน อย่างที่บอกครับธูปใช่ไหมศูนย์ห้าเก้าเห็นเหมือนกันไหมอ่ะเห็นเหมือนกันไหมดูใหม่ ที่จุดไปขอ lottery นะครับ เห็นเหมือนกันไหม ใครค้างออกเข้าใหม่นะครับ ปัดแอปออกด้วย ศูนย์ห้าเก้าเห็นเหมือนกันไหมอ่ะ เห็นเหมือนกันไหม เห็นเหมือนกันไหม ทีนี้มันตรงกัน มันตรงกันถ้าเราตัด lottery ตัดธูปเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ห้าเก้าถูกต้องไหมถ้าอันนี้มันก็เป็นศูนย์ห้าเก้าถ้ากลับหัวก็จะเป็นศูนย์ห้าหกถูกต้องไหม อ่าฉะนั้น เห็นไหม เม็ดเดียวเราก็คือหกห้าใช่ไหมหกห้ากับเก้าห้า ตัวเดียวกันไหม ผมถามแค่นั้นแหละตัวเดียวกันไหม ตัวเดียวกันไหม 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 ฝันล่ะจำฝันได้ไหม งูใหญ่ ยกหางวิ่งได้ ฉะนั้นมันชนกันตรงที่เก้าห้ากับหกห้าครับ มันชนกันตรงนี้ ยกหางวิ่งได้ ยกหางวิ่งได้ ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้าเก้า แล้วก็หกห้ามันกลับหัว ห้าห้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าเก้าเลย ฉะนั้นชนกัน มีลุ้นครับบ่เก้าหาครับ หกหาแล้วว่าเพราะฉะนั้นกับศูนย์ตัดตัดให้ครบแล้วกัน lottery นะครับอืม โอ้อาจารย์ศูนย์ห้า ทุ่มเต็มที่งวดนี้ค่ะพี่ปัด ปัทมาบอกนะครับ อย่าดึกนะเดี๋ยวอาจารย์จะได้นอนเราแรงนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องเตรียม